อาหารเพื่อสุขภาพตามธาตุเจ้าเรือนด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย หลายๆ คนคงยังไม่รู้ว่าการรับประทานอาหารตามธาตุเจ้าเรือนคืออะไร ตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทยร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยธาตุทั้งหมดสี่ธาตุได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ โดยมีธาตุดินเป็นธาตุหลักหรือเป็นธาตุแห่งโครงสร้าง ส่วนสามธาตุที่เหลือเรียกว่าตรีธาตุร่างกายแต่ละคนนั้นจะประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ที่ไม่เท่ากัน โดยมีธาตุหนึ่งเป็นธาตุใหญ่เรียกว่าธาตุเจ้าเรือนธาตุเจ้าเรือนที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเรียกว่าธาตุกำเนิดและธาตุจะมีการเปลี่ยนแปลงจากอิทธิพลของอายุฤดูกาลกาลเวลาถิ่นที่อยู่อาศัย และมูลเหตุที่เกิดจากพฤติกรรมของบุคคลนั้นๆปัจจัยเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของตรีธาตุแล้วจะมีผลต่อธาตุดินเป็นลำดับถัดไป ธาตุไฟ บุคคลที่เกิดเดือนมกราคมถึงมีนาคม ลักษณะทั่วไปของผู้ที่อยู่ในธาตุไฟ มักขี้ร้อนทนร้อนไม่ค่อยได้หิวบ่อยผมหงอกเร็วมักหัวล้านผิวหนังย่นผมขนและหนวดค่อนข้างนิ่ม และคนธาตุไฟมักเจ็บป่วยด้วยอาการไข้ตัวร้อนคนธาตุไฟต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีรสขมจืดเย็นเมนูอาหารเช่นต้มจืดตำลึงมะระผัดไข่ไอศกรีม และตัวอย่างผักผลไม้สำหรับคนที่อยู่ในธาตุไฟเช่นมะระแตงกวาแตงโม เป็นต้น ธาตุลม บุคคลที่เกิดเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ลักษณะทั่วไปของผู้ที่อยู่ในธาตุลมรูปร่างโปร่งผอมผิวหนังแห้งง่าย ข้อกระดูกลั่นเมื่อเคลื่อนไหวทนหนาวไม่ค่อยได้ คนธาตุลมมักเจ็บป่วยในเรื่องของระบบประสาทการไหลเวียนของโลหิต เช่นอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดอ่อนเพลียปวดเมื่อยง่าย คนธาตุลมต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีรสสุขุมเผ็ดร้อน ตัวอย่างเมนูอาหารต้มยำกุ้งไก่ผัดขิง ต้มข่าไก่บัวลอยน้ำขิงและตัวอย่างผักผลไม้ขิงข่าตะไคร้เงาะ เป็นต้น ธาตุน้ำ บุคคลที่เกิดเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ลักษณะทั่วไปของผู้ที่อยู่ในธาตุน้ำ รูปร่างสมบูรณ์อวบผิวขาวพูดช้าเสียงไพเราะเคลื่อนไหวช้าผมละเอียดสวยผมดกดำชอบนอนใจเย็น คนธาตุน้ำมักเจ็บป่วยในเรื่องของทางเดินหายใจเช่นน้ำมูกเสมหะภูมิแพ้และระบบทางเดินอาหารน้ำย่อยในกระเพาะอาหารลำไส้น้ำดีและระบบขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ คนธาตุน้ำควรรับประทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวขมเช่นเมนูอาหารต้มจืดมะระแกงส้มดอกแคห่อหมกใบยอมะระผัดไข่น้ำใบบัวบกและผักผลไม้เช่นสับปะรดส้มมะเขือเทศมะกรูดควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำจากนมเนยอาหารรสเค็มอาหารกระป๋องธาตุดิน บุคคลที่เกิดเดือนตุลาคม ธันวาคม ลักษณะทั่วไปของผู้ที่อยู่ในธาตุดิน รูปร่างสูงใหญ่ กล้ามเนื้อข้อต่อแข็งแรงกระดูกใหญ่ ผมดกดำเสียงดังฟังชัด คนธาตุดินมักเจ็บป่วยในเรื่องของอวัยวะโครงสร้างหลักของร่างกายเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานริดสีดวงทวารคนธาตุดินควรรับประทานอาหารที่มีรสฝาดหวานมันเค็มตัวอย่างเมนูอาหารสตอผัดกุ้งฝักทองผัดไข่นมถั่วเหลืองและผักผลไม้เช่นฝักทองเผือกฝรั่งมังคุดอ้อยเป็นต้นควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากและดูดซึมยากเช่นของทอด จัดทำโดยนางสาวมูรณีดูมรหัสนักศึกษา สี่ สาม หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม รายวิชาโปรแกรมสำเร็จรูปสำหรับการจัดการข้อมูล สาขารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา